การหา หรม. และ ครน.ของเศษส่วน 3 ตัวทำอย่างไรไปดูกัน
โอเค อันนี้จะเป็นลักษณะของการหา หรม. และ ครน.แบบเศษส่วนนะครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกเศษกับแยกส่วนออกจากกัน เริ่มต้นนะฮะ เศษของเรามีใครบ้างนะครับ เศษของเรามีตัวเลขนี้นะฮะอยู่ข้างบนนะ นี่มีนี่เนี่ยก็มีอะไรครับ มีเลข 5 10 แล้วก็ 5 เนาะ เดี๋ยวเราจะหา หรม. และ ครน.ของเศษก่อนนะครับ เริ่มต้นเราจะหาตัวเลขที่หารทั้ง2ลงตัวโอเค ก็เลยเป็นเลข 5 5 1 เป็น 5 5 2 เป็น 10 5 1 เป็น 5 โอเค ครบแล้ว ดังนั้นสรุปนะเราจะได้ หรม.ของเศษนะครับ ก็จะมีค่าเป็น 5 ไป นี่คือตัวหารที่มากที่สุดนะครับ ต่อมาหา ครน.ของเศษคืออะไร ก็จับทั้งหมดนี้มาคูณกันหารจนกว่าจะได้อะไรครับจำนวนเฉพาะใช่ไหม5คูณ1คูณ2คูณ1เนาะ5 2 เป็น 10 ไปนะครับเราจับคูณกันหมดเลยนะ ต่อมาส่วนเราคือตัวนี้ นี่ตัวนี้นี่ส่วนนะครับ ส่วนของเรามีใครบ้างนะครับก็มี 12 16 แล้วก็มีเลข 4 นะครับ เดี๋ยวหาตัวเลขที่หารลงตัวมีอะไรบ้างก็น่าจะเป็น 4 ดีกว่า4อะไรเอ่ย4 3 12 4 4 16 4 1 เป็น 4 นะครับ จบนะนี่คือ หรม.นั้น หรม.ก็ตอบ 4 นะครับ หรม.ของส่วนนะครับ อันนี้ชื่อว่า หรม.ของส่วน ตอบเลข 4 ส่วน ครน.หารได้อีกไหมคงเป็น2 2หาร2ได้ 4 อันนี้ ครน.ทะลุได้เนาะก็หมดแล้วเนี่ย ก็จะได้ ครน.ของส่วนคืออะไร ครน.ของส่วนก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะ ก็มี4 4คูณ2เป็น 8 ใช่ไหม8คูณ6ก็ได้ 48 ไป โอเค นี่คือ ครน.ของส่วนนะครับ ดังนั้นการหา หรม.ของเศษส่วนทำอย่างไร หรม.เศษส่วนนะครับนะข้อนี้ หรม.ของเศษส่วนก็เริ่มต้นจาก หรม.ของสูตรมันนะฮะ หรม.ของเศษตั้ง หารด้วย ครน.นะครับของส่วนนั่นเอง หรม.ของเศษหารด้วย ครน.ของส่วน ยึดหลักว่าถ้าเราต้องการหา หรม.เราก็เอาหา หรม.ของเศษไป หรม.ของเศษก็คือเลข 5 ครน.ของส่วนคืออะไร 48 ตอบ 5 ส่วน 48 นะครับ จากนั้นนะครับมาดูคอรน ของเศษส่วนนะครับ คอรนของเศษส่วนทำไงล่ะ เริ่มต้นก็เอาคอรนตั้ง เอาคอรนของเศษตั้งหารด้วยหรม ของอะไรครับของส่วนไป คอรนของเศษคืออะไรคอรนของเศษก็คือ10หารด้วยหรมของส่วนหรมของส่วนคืออะไรก็คือ4นั่นเองนะฮะเขาต้องการ2อันนี้จับมาบวกกันนะครับนั้นข้อนี้ตอบว่าอย่างไรนะครับขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะ ข้อนี้ก็มี5ส่วน48มาบวกกับ10ส่วน4นะครับได้เท่าไหร่ดี อันนี้ครนก็น่าจะเป็นอะไรครับน่าจะเป็น48เนาะ เนี่ยบวกลบเศษส่วนทำส่วนเท่ากันอันนี้คูณอะไรฮะคูณ12ไหม คูณ12หาร12นะทำให้48เนาะ ที่จริงตัดทอนได้นะฮะ ตอนนี้ได้120คำตอบนะครับก็เป็น125ส่วนด้วย48นั่นเองโอเค